ครับประจำ
สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวอีสานสะออนสิพาไปเที่ยวงานวัดเด้อพี่น้องเด้อวัดโคกขามเพิ่นมีงานวัดประจำปีเนาะพี่น้องเนาะ
สาธุ ตั้งจิตอธิษฐานเอานะ ขอบารมีพ่อซ้ายนรสิงห์เทวาปฏิทิเมมหาราโภ
ปิดทองพระพุทธสิหิงค์ว่าซั่น
ทุติยปีพ่อซ้ายนรสิงห์เทวาติทิสติทิเมมหาราโภตติยปีพ่อซ้ายนรสิงห์เทวาติทิสติทิเมมหาราโภ
ไป เบิ่งบรรยากาศ ช่วงนี้ร้านค้าบ่ทันได้เปิดเด้อพี่น้องเด้อมีร้านค้าหลายอยู่พี่น้องเดี๋ยวช่วงบ่ายๆผมสิพาไปอัปเดตเบิ่งร้านค้าเด้อครับเด้อ
และองค์สมเด็จพระเหนือสัน 8 บารมี สิงห์ บารมีหลวงปู่สนบารมีหลวงปู่ทวดบารมีของหลวงปู่ใหญ่จงดลบันดาลให้ท่านที่มีจิตศรัทธามาติดป่าลอยฟ้าในครั้งนี้ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งมีสีสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
อันนี้เป็น ศูนย์อำนวยการเนาะครับเนาะ
ที่หวังสิ่งประการใดก็ได้สมความปรารถนาทุกประการคือ
สำหรับ ผู้ใดสิมา
เดี๋ยวนี้เจอกัน
บูชาหรือว่า
นะ เจอไหม
ธูปเทียนไป ไหว้
เดี๋ยวนี้เจอกัน
พระพุทธสิหิงค์เนาะครับเนาะปิดทองอยู่ข้างในอุโบสถเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวนี้ทัวร์มารับอีก
อันนี้เป็น โฆษกประจำ
เชิญครับจะติดก็ป่าเชิญได้นะ
งานเนาะครับเนาะโอ้เพิ่นเว้าเก่งพี่น้องเว้าเก่งหลายพี่น้อง <laughs> เว้าเป็นเกียร์ของน้องเลยพี่น้อง
ช้างหล่อรอนะร้อน ทางนู้นเลยครับทางนู้นเลยครับ สาธุ
อันนี้เป็นผ้าป่าลอยฟ้านะครับเด้อ
ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยสุขภาพแข็งแรงประกอบกิจการงานสิ่งใดสำเร็จสำเร็จผลสมปรารถนาให้อายุมั่นขวัญชื่นยังยืนจิตวนะพิษส่งใสงามโสภากับประกอบกิจการดันใดนักหนาให้สมปรารถนาทุกประการเทินพระพุทธสิงห์จำลอง
ผ้าป่าลอยฟ้าว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซั่นล่ะ
รอยพุทธบาทจำลองนั้นให้ท่านประกอบสมาธิอะไรให้สมปรารถนาทุกประการเทิน อ๋อ อย่าไปร้องก็เดี๋ยวฝนตก ท่านอาจารย์เก๋บอกว่าเขานี่แหละตัวแรง ฝนไม่ตก ผมก็จะดูมัน แต่อย่าตกเลยเจ้าพระคุณนะตกแล้วมันเปียก
อันนี้เป็นอุโบสถหลังไม้ที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับเนาะเป็นหินอ่อนทั้งหลังเลยพี่น้องแต่ว่า
แม่ค้าซื้ออะไรราคา ทีมงานชอชัยเจริญ
ภายนอกก็เสร็จไป 90% แล้วพี่น้อง
หอยทอด ไม่ใช่ตาทุนเจ๊เตียงแล้ว
กับภายในแต่ว่าเหลือตกแต่งบางส่วนนะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้มาเป็นลูกๆหลานๆแล้ว พูดดังๆนั่งกับไป แล้วก็ร้องว่าไม่หลับ แล้ววันแรกยังไม่หลับถ้าวันสองหลับ ถ้าเล็กก็ต้อนสายตานะ แม้กระทั่งตาขาวก็ไม่เห็น อ่ะขายลอตเตอรี่กูหลีไม่หมดเลยควรจะเป็นผู้นำคนแรกมาติดพระป่า อ๋อ มันอะไรอ่ะ ออกสีออกชมพูอมเหลือง
อันนี้เป็นทางเข้า
อร่อยด้วยแล้วหวาน
อีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
กล้วยน้ำว้าเขาก็กล้วยน้ำว้าน้ำว้าลูกใหญ่นะไม่ใช่ลูกเล็กๆอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นพระอุโบสถหลังเก่า
พ่อปลา
ที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะพี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังบูรณะอยู่นะครับเนาะ
ตาสีกระเพาะปลากระทะใหญ่ เลยเมื่อเช้านี้ได้ไป500
บรรยากาศ เจดีย์คู่เก่า
แค่มาก็มีผู้
ก็ยังอยู่คือเก่านะพี่น้องแต่ว่าอุโบสถเพิ่น บูรณะกำลังบูรณะอยู่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ่งข้างในเด้อครับเด้อไปไหว้พระพุทธสีหิงกันเนาะครับเนาะ เพิ่น บูรณะหลังเก่าเพิ่นก็เลย ย้ายมาไว้ ใส่อุโบสถหลังใหม่ก่อนนะครับเนาะก็ยังบ่ทันแล้วหรอกครับ เหลือตกแต่งภายในอยู่เด้อครับเด้อให้มัน เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ
ตอนนี้ไม่เอาเยอะแล้ว รุ่นใหม่ ไม่ได้ก็ ว่าด้วย การกุศลการกุศล